องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรและสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรร่วมแรงร่วมใจคัดแยกขยะมูลฝอยจากครัวเรือนเพื่อการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยอย่างยั่งยืนจัดการขยะมูลฝอยจากต้นทาง ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ แยกก่อนทิ้งเปลี่ยนให้ขยะเป็นสิ่งมีค่าเพิ่มรายได้ให้ครัวเรือนจากขยะมูลฝอยนำส่งขายได้ทุกธนาคารขยะชุมชนใกล้บ้านท่านเริ่มทำวันนี้ คัดแยกขยะเพื่อสุขภาพที่ดีคัดแยกขยะเพื่อลดมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมคัดแยกขยะเพื่ออนาคตที่ดีกว่ารวมใจให้เป็นหนึ่งก้าวให้ถึงฝันพัฒนาจังหวัดพิจิตรให้เป็นจังหวัดสะอาดอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ